ทุกคนที่ทำประกันก็อุ่นใจว่าเราจะได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันแน่นอนนะครับ แต่มีอยู่สองสิ่งที่บริษัทประกันจะปฏิเสธความคุ้มครองในกรมธรรม์ของเรา สิ่งแรกนะครับก็คือใบขับขี่ หากคุณไม่มีใบขับขี่ บริษัทประกันจะปฏิเสธความคุ้มครองคุณแน่นอนนะครับคำว่าไม่มีใบขับขี่หมายถึง คุณไม่เคยไปสอบเลย อาจจะอายุไม่ถึงเกณฑ์หรืออายุถึงเกณฑ์แล้วแต่ไม่เคยสอบก็ถือว่าไม่มีใบขับขี่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีใบใบขับขี่อยู่แล้ว อาจจะหมดอายุหรือโดนตำรวจยึด อันนี้ก็ถือว่าคุณมีใบขับขี่ บริษัทประกันก็จะคุ้มครองให้ ตามกรมธรรม์นะครับ สิ่งที่สองก็คือเมา หากคุณเมาบริษัทประกันก็จะปฏิเสธความคุ้มครองคุณเช่นกัน คำว่าเมาตามกฎหมายจราจรก็จะให้ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่คุณรู้ไหมครับว่าบริษัทประกันให้มากถึง สาม เท่าก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเมานะครับผมว่าอย่าขับรถเลยครับ ก็คือมันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเราแล้วก็กับคนอื่น วันนี้ผมฝากไว้สองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องใบขับขี่กับเรื่องเมาสุรา หากใครมีปัญหาเรื่องประกันภัยก็ส่งคำถามมาทาง inbox ผมจะเข้าไปตอบให้ทุกคำถาม แล้วก็ฝากติดตามเพจแก้ปัญหาภาษาประกันด้วยนะครับ